สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง สัตว์โลกน่ารัก สัปดาห์นี้คุณครูก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าในสัปดาห์สัตว์โลกน่ารัก เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ในหน่วยการเรียนรู้สัตว์โลกน่ารัก เรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ก็คือ หนึ่ง ชื่อและลักษณะของสัตว์ สอง ประเภทของสัตว์ สาม การกินอาหารของสัตว์ สี่ ลักษณะที่อยู่อาศัยของสัตว์ และ ห้า ประโยชน์ของสัตว์ ชื่อและลักษณะของสัตว์ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ชื่อนั้น คุณครูก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆค่ะ คำคล้องจองนี้มีชื่อว่าสัตว์โลกน่ารัก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้คำคล้องจอง สัตว์โลกน่ารักกันเลยค่ะ คำคล้องจอง สัตว์โลกน่ารัก สิงโตน่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า หมีน้อยเริงร่า เจ้าม้าดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ แมวเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดี เดี๋ยวรอบนี้เรามาท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ สิงโตน่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า หมีน้อยเริงร่า เจ้าม้าดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ แมวเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดี ว้าว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้ชื่อของสัตว์กันเลยค่ะ
หนึ่ง ช้าง ช้างเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่มีลักษณะตัวใหญ่ ใบหูใหญ่ มีงาสองข้าง แล้วมีงวงที่มีความยาว ม้าเป็นสัตว์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็ว มีขายาว มีขนที่สั้น ควายจะมีผิวและขนที่มีสีดำ มีเขายาวในตัวผู้ เสือ ลักษณะมีนิสัยดุร้าย ชอบกินเนื้อสัตว์ สามารถวิ่งได้ไว สิงโตในตัวผู้จะมีแผงขนที่คอมีลักษณะยาว แต่ตัวเมียจะไม่มี เป็นสัตว์ดุร้ายชอบกินเนื้อสัตว์เช่นเดียวกับเสือ แต่มีพละกำลังที่มากกว่าเสือ เรียกกันว่าสิงโตคือเจ้าแห่งป่านั่นเอง เต่าเป็นสัตว์ที่มีกระดองที่คอยคุ้มกันความปลอดภัยให้กับตนเอง ปลาเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำ ใช้เหงือกในการหายใจในน้ำ ผิวของปลามีลักษณะเป็นเกล็ด มีครีบที่เอาไว้ใช้สำหรับว่ายน้ำ งูเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ไม่มีแขนไม่มีขาที่เอาไว้สำหรับเคลื่อนไหว ลักษณะลำตัวยาวมีเกล็ดคล้ายๆปลา ยีราฟเป็นสัตว์ที่มีคอยาวและมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ แกะเป็นสัตว์ที่มีขนฟู นุ่ม ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง ทานพืชเป็นอาหาร ไก่เป็นสัตว์ปีก มีจะงอยปากแหลมเอาไว้สำหรับจิกหาอาหาร มีหงอนสีแดงอยู่บนหัวและลำคอ เป็ดเป็นสัตว์ปีกที่สามารถว่ายน้ำได้ มีขนและลำตัวสีขาว มีปากใหญ่และแบน มีเท้าที่มีพังผืดเอาไว้ใช้สำหรับว่ายน้ำ หมูจะมีลักษณะผิวหนังสีชมพู มีจมูกที่ใหญ่และใบหูที่ใหญ่ สุนัขเป็นสัตว์ที่คนนิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยง เพราะว่ามีนิสัยที่น่ารักและขี้เล่น แมว เป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่คนนิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยง เนื่องจากมีนิสัยน่ารักและขี้อ้อน มีขนที่นุ่มฟู และแมวยังมีกรงเล็บที่แหลมคม ถ้าเด็กๆจะเล่นกับน้องแมวเด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ ประเภทของสัตว์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสัตว์จะสามารถแบ่งออกเป็นได้กี่ประเภท และมีสัตว์ประเภทใดบ้าง ประเภทที่หนึ่ง สัตว์บก สัตว์บกเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน มีทั้งสองขาและสี่ขา หรือมากกว่านั้น ทั้งนี้ไม่นับรวมกับมนุษย์นะคะ สัตว์บกส่วนมากจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ วันนี้ก็มีภาพตัวอย่างของสัตว์บกมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเด็กๆประเภทที่สอง สัตว์น้ำ สัตว์น้ำหมายถึง สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ หรือมีวงจรชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำ หรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่มีน้ำท่วมถึง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเด็กๆ ว่าจะมีสัตว์ชนิดใดบ้างที่เป็นสัตว์น้ำ ประเภทที่สาม สัตว์ป่า สัตว์ป่าหมายถึงสัตว์ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีก หรือแมลง ซึ่งโดยสภาพธรรมชาติย่อมเกิดและดำรงชีวิตอยู่ในป่าหรือน้ำ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะมีสัตว์ชนิดใดบ้างที่เป็นสัตว์ป่า ประเภทที่สี่ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่จัดเป็นสัตว์ในกลุ่มแรกๆของโลกที่มีการดำรงชีวิตบนบก รอดชีวิตจากการสูญพันธุ์และยังดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบัน มีจำนวนมากถึง เจ็ดพัน ชนิด กระจายอยู่ทั่วโลกทั้งชนิดที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำและอาศัยอยู่บนบกเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะมีสัตว์ชนิดใดบ้างที่จัดอยู่ในสัตว์เลื้อยคลาน ประเภทที่ห้า สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงคือสัตว์ที่ถูกควบคุมโดยมนุษย์ในเรื่องการให้อาหาร การคุ้มครองดูแล การผสมพันธุ์ของสัตว์ตามความต้องการได้ และสร้างความผูกพันต่อกัน ระหว่างคนกับสัตว์ จึงเรียกว่าสัตว์เลี้ยง แต่จะไม่นับสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะมีสัตว์ชนิดใดบ้างที่จัดอยู่ในประเภทของสัตว์เลี้ยง ลักษณะที่อยู่อาศัยของสัตว์ค่ะ ที่อยู่อาศัยของสัตว์จะแตกต่างกันไปตามลักษณะของขนาดของสัตว์และชนิดของสัตว์ดังนี้ค่ะเด็กๆ คอก เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ เช่น ม้า วัว ควาย โดยอาจจะมีหลังคาหรือไม่มีก็ได้ ดังตัวอย่างในภาพเลยค่ะเด็กๆ เล้า เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงขนาดเล็ก เช่น หมู ไก่ เป็ด โดยจะมีหลังคากันแดดและกันฝน ดังตัวอย่างที่คุณครูมดเอาภาพมาฝากเลยค่ะ กรง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่นิยมเลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลิน เช่น นก กระต่าย หนูแฮมสเตอร์ ตู้กระจก เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำที่นิยมเลี้ยงไว้ดูเล่น เช่น ปลาสวยงามชนิดต่างๆ ที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ เช่น ในป่า ในน้ำ ในรู และในรังค่ะ วันนี้มีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกม จับคู่สัตว์กับที่อยู่อาศัยกันเลยค่ะ รูปที่หนึ่ง ปลา มีที่อยู่อาศัยอยู่ที่ไหนคะ ถูกต้องค่ะ ปลาอาศัยอยู่ในตู้ปลาค่ะ ภาพที่สอง แมวคู่กับอะไรคะ ถูกต้องค่ะ แมวคู่กับที่นอนของแมวค่ะ สาม หมูคู่กับอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หมูคู่กับเล้าหมูนั่นเอง สี่ นกคู่กับอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นกคู่กับรังนกนั่นเอง ห้า หมาคู่กับอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หมาต้องอยู่ในคอกค่ะ หก เป็ดต้องคู่กับอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็ดคู่กับแหล่งน้ำค่ะ เจ็ด สุนัขคู่กับอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สุนัขคู่กับบ้านของสุนัขนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้าย หนูคู่กับที่อยู่อาศัยใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หนูต้องอยู่ในรูค่ะ การกินอาหารของสัตว์ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ การกินอาหารของสัตว์สามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทดังนี้ค่ะเด็กๆ ประเภทที่หนึ่ง สัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร ประเภทที่สอง สัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหาร ประเภทที่สาม สัตว์ที่กินทั้งพืชและเนื้อ สัตว์ที่กินพืชคือสัตว์ที่กินแค่พืชอย่างเดียว อาจจะเป็นใบไม้ หญ้า ผัก และผลไม้ต่างๆค่ะ เช่น ช้างที่กินพืชและผลไม้ ควายที่กินหญ้า วัวที่กินหญ้า กวางที่กินใบไม้ และนกที่กินผลไม้เป็นอาหาร สัตว์กินเนื้อคือสัตว์ที่ล่ากินเนื้อสัตว์ชนิดอื่นที่มีขนาดเล็กกว่ามาเป็นอาหาร เช่น เสือ สิงโต จระเข้ ที่มักจะจับม้าลาย กวาง ละมั่ง นำมาเป็นอาหาร งูที่ชอบจับนก หนู กบ จิ้งจก ตุ๊กแก นำมากินเป็นอาหาร สัตว์ที่กินพืชและเนื้อเป็นอาหาร คือสัตว์ที่สามารถกินได้ทั้งพืชและเนื้อเป็นอาหาร เช่น เป็ด ไก่ สุนัข หมี และหนูค่ะ ประโยชน์ของสัตว์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าประโยชน์ของสัตว์มีอะไรบ้าง
ประโยชน์ในการใช้เป็นอาหาร มีสัตว์หลากหลายชนิดเลยนะคะ ที่เรานำมารับประทานเป็นอาหาร เช่น หมู นำมาประกอบอาหารเช่น หมูย่าง ข้าวขาหมู ลาบหมู เป็นต้น ไก่นำมาประกอบอาหารเช่น ข้าวมันไก่ ไก่ทอด ไก่ย่าง กุ้งนำมาประกอบอาหารเช่น กุ้งเผา กุ้งอบวุ้นเส้น ต้มยำกุ้ง ปลานำมาประกอบอาหารเช่น ปลานึ่ง ปลาทอด ปลาเผา วัวนำมาประกอบอาหารเช่น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ เนื้อแดดเดียว นอกจากเนื้อสัตว์แล้ว เรายังรับประทาน นมจากสัตว์ เช่นนมวัว นมแพะ และเรายังนิยมนำไข่ของสัตว์บางชนิดมารับประทาน เช่นไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่นกกระทา เป็นต้น ซึ่งเรารับประทานเนื้อสัตว์ นมจากสัตว์ และไข่ของสัตว์ต่างๆเหล่านี้เป็นอาหาร เพราะให้สารอาหารประเภทโปรตีน และไขมันแก่ร่างกายของเราค่ะ ประโยชน์ต่อไปของสัตว์คือ ใช้เป็นแรงงานค่ะ เช่น ช้างที่เราใช้ลากซุง หรือใช้เป็นพาหนะ ม้า ที่เราใช้ลากรถ หรือขี่เป็นพาหนะ สุนัขที่เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน หรือใช้ช่วยตำรวจจับผู้ร้าย ควายที่ใช้ไถนา หรือบรรทุกสิ่งของ เป็นต้น ประโยชน์ของสัตว์อย่างถัดมาคือ ให้ความเพลิดเพลิน เช่น กระต่าย แมว สุนัข ปลาสวยงาม และนก ประโยชน์ต่อไปคือ ใช้ทางการแพทย์ เช่น หนูใช้ทดลองยา งูที่เรานำพิษมาทำเป็นเซรุ่มป้องกันเวลาถูกงูกัด เป็นต้นค่ะ
และสุดท้ายคือใช้ทำเป็นเครื่องใช้ต่างๆ เช่น นำหนังของจระเข้มาทำเป็นกระเป๋าและรองเท้า นำขนของแกะมาทำเป็นเสื้อกันหนาวและผ้าพันคอ นำหนังของวัวมาทำรองเท้าและกระเป๋า
สัตว์น่ารัก นกเอ๋ยนกน้อย บินลอยเล่นลม กางปีกสวยสม น่าชมจริงเอ่ย นกฮูกตัวใหญ่ บินไปบินมา มีปีกมีตา ช่างน่าเกรงขาม ลิงน้อยเริงร่า ทำท่าคล้ายคน ชอบเล่นซุกซน อยู่บนต้นไม้ เจ้ากบตัวน้อย เฝ้าคอยหาคู่ ร้องอบอบอยู่ ในหนองน้ำเอ่ย แมวน้อยแสนซน ขนปุยน่ารัก เห็นใครร้องทัก รู้จักเหมียวไหม เจ้าหมาจิ้งจอก เขาบอกเกเร นิสัยเจ้าเล่ห์ ใช้กลอุบาย กระต่ายสีขาว หูยาวว่องไว ดวงตากลมใส กระโดดไปมา หมาน้อยน่ารัก ร้องทักเจ้านาย หยอกเย้าปีนป่าย แสนสบายใจเอ่ย กระรอกแสนซน วิ่งวนไปมา กินผลไม้ป่า ช่างน่าเอ็นดู รูปร่างของฉัน นั้นไม่เหมือนใคร คอยาวนี้ไซ คือยีราฟนั่นเอง ช้างตัวโตใหญ่ กว่าใครในป่า มีงวงมีงา น่ารักจริงเอ่ย
จบไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมกลับมาทบทวนความรู้ที่ได้ในวิดีโอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ